สวัสดีค่ะ หญิงหญิงสุมินตราชุดชนบทมิสแกรนด์บึงกาฬถ้าให้กรี๊ดหนึ่งเรื่องนะคะ วันนี้หญิงจะกรี๊ดให้กับความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยค่ะ นับวันเนี่ยมันยิ่งห่างไกลออกไป คนว่างงานก็เยอะ คนรวยก็รวยขึ้น อยากจะแบบกรี๊ดดังๆค่ะ เรื่องเนี้ยคือแบบ อ้าย ศูนย์ค่ะแบบโอ้ โมโหมาก ศูนย์แห้งโมโหมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิตตี้อาชิชามหาสวัสดิ์มิสแกรนด์ สายสานี้นะคะ วันนี้คิตตี้ก็อยากจะกรี๊ดให้กับเรื่องใกล้ตัวนะคะ ก็คืออยากจะกรี๊ดดัง ๆ ให้กับสปอนเซอร์สำหรับเรือยอชต์ของเรานะคะ นั่นก็คือ PW Gem and Diamond นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หมิวพันธิดาเหมธาดาธนกุลมิสแกรนด์หนองคายสำหรับเรื่องที่หมิวอยากกรี๊ดนะคะ ก็คือต้องกรี๊ดให้เวทีแกรนด์เลยค่ะ เพราะว่ามันปังมาก ปังทุกปีปังไม่หยุดจริง ๆ ต้องกรี๊ดค่ะ
ฮัลโหล มิสแกรนด์พัทลุงค่ะ ค่ะ จะกรี๊ดให้กับตัวเองค่ะ จะเชียร์ตัวเองค่ะ แล้วก็จะกรี๊ดแบบนี้เลยค่ะ
อยากกรี๊ดให้กับการศึกษาไทยค่ะ ในฐานะที่เป็นครูนะคะ ก็จะบอกว่าการศึกษาไทยวิกฤตมากนะคะ ตอนนี้รับไม่ได้แล้ว อยากให้นะคะรัฐบาลนะคะไปทำการบ้านนิดนึง เพราะว่าการศึกษาเนี่ยคือรากฐานของชีวิตนะคะ แล้วก็เด็กไทยเนี่ยจริงๆอ่ะควรจะเป็นอนาคตของชาติที่ดี แต่ว่าตอนนี้การศึกษาไม่อำนวยเลย ไปคิดทำการบ้านนิดนึงนะคะไหนจะเรื่องเงินเดือนครูอีกแบบว่าปวดหัวมากเลยค่ะตอนนี้
สำหรับป้อนนะคะมิสแกรนด์หนองบัวลำภูอยากกรี๊ดให้กับเศรษฐกิจทุกวันนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะน้ำมันขึ้นอยู่ทุกวัน รัฐบาลไปนั่งกินโต๊ะจีนโต๊ะละ2 ล้าน ส่วนชาวนาไม่ว่าจะคนจะประชาชนต่างๆนะคะ หาเงินหัวปักหัวปั๊มแล้วแบบ ไม่สงสารชาวนาเลย กินได้กินดีเนาะเงินภาษีอะไรเนี่ย คิดบ้างนะคะนายกขา ช่วยออกไปด้วยนะคะ ถ้าอะไรไม่ดีขึ้นออกไปเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ จิจินะคะมิสแกรนด์พลังพังงาค่ะ ถ้าอยากจะกรี๊ดให้หนึ่งเรื่องนะคะ จิจิอยากจะกรี๊ดให้กับนายกค่ะ8 ปีแล้วอะค่ะ เมื่อไหร่ท่านจะลงสักทีอะ เอาเป็นว่าอย่าทำให้เด็กเด็กไทยแล้วก็ ทุกคนเหนื่อยไปมากกว่านี้เลยนะคะ ท่านพักได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ้าอยากจะกรี๊ดให้กับหนึ่งเรื่องจะกรี๊ดให้กับเรื่องอะไรใช่ไหมคงกรี๊ดให้กับเรื่องเศรษฐกิจไทยแหละค่ะเพราะอยากกรี๊ดมากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะประชาชนจนมากรวมถึงหนูด้วยนะคะ หนูก็จนมากๆแล้วค่ะ ยังไงก็ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ออกไป แต่ถ้าแก้ไขได้ก็ช่วยแก้ไขสักทีนะคะ ก่อนที่ประชาชนจะตายกันหมดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แครอทนะคะ MGT 34 นิชกุลเสนาวงศ์มิสแกรนด์พะเยาค่ะอยากจะกรี๊ดให้กับมิสแกรนด์ครบรอบ 10 ปีปีนี้เลยค่ะ จะบอกว่าปังมากทุกคน รางวัลเยอะมาก สปอนเซอร์จุกมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นการมาดินเนอร์สุดหรูค่ะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่บอสแอบบอกว่าอย่าไปฉี่ท้ายเรือนะ <laughs>
ทำไมอ่ะต้องอธิบายด้วยเดี๋ยวทัวร์ลง
อะไรนะคะ
อธิบายด้วยเดี๋ยวทัวร์ลง
ก็บอสเป็นห่วงไงทุกคนบอสเป็นห่วงสาวๆทุกคนนะคะ อยากให้ไปเข้าห้องน้ำดีๆ ประมาณนี้แค่นั้นไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีดราม่านะคะ ไม่มีไม่มี ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมมาม่วนกับมิสแกรนด์ครบรอบ 10 ปีนะคะ มาเจอกันวัน final วันที่ 30 เมษายนนะคะ